กากหรืออะไรเรายังสับสนอยู่เราไม่แน่ใจแต่ด้วยความที่เราเด็กเราก็ มันโตกว่าเรา เดินมือแปรก็มาเลย ทักทายผมเฮ้ยรูปหล่อ
แบบนี้เลยนะ
อย่างนี้ step จะแบบ เฮ้ยรูปหล่อสายหยอสูตรเด๋ดิผมถือยาอยู่เนี่ยผมค้าง เขาพูดอะไรเขาพูดภาษาอะไรเนี่ยผมงงเนี่ยด้วยความผมงงผมก็มองหน้าพูดอะไรเบ้าเหรอ หนักเข้าไปอีกทีนี้อะไรวะเบ้าอะไรกูมึงพูดอะไรมึงอะไรของมึงอย่างเงี้ยเบ้าเหรอไอ้สัตว์เราก็มองหน้ามันใช่ป่ะทำไมมองหน้าซีเลงเหรออย่าซีเลงไอ้สัตว์แย่ซูลิง ไปกันใหญ่เลยทีนี้ อะไรวะนี่กูพันยาแล้วมึงพูดอะไรเนี่ย กูงงมึงหมดแล้วเนี่ยมึงอะไรของมึงวะเนี่ยอย่าซีเลงไอ้สัตว์อย่าแม่งซูลิง
คือกูยังค้างอยู่ประโยคแรกประโยคสองอยู่เลยนะแปลไม่ได้อยู่เลยนะ
ผมยัง แปลไม่ แปลไม่ได้มัน สุดท้ายเนี่ยมันยื่นมือมา ยื่นมือเข้ามาอ๋อไอ้ห่ามันขอยาสูบมันก็ยื่นอ๋อครับให้มัน